สวัสดีจากตอนใต้ของประเทศสวีเดนค่ะ ที่นี่ประเทศสวีเดน คลิปนี้นะคะ แอนจะพาทุกคนไปสัมผัสกับเทศกาล Midsommar ค่ะ เราจะพาทุกคนนั่งรถไถนะคะ เพื่อที่จะไปที่เขาจัดงาน Midsommar ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงเมืองเอสเคบูนนะคะ ซึ่งเป็นที่เขาจัดงาน Midsommar นะคะ ก็จะมีเต็นท์กลางสองเต็นท์นะคะ เต็นท์หนึ่งก็คือที่ทุกคนทานกาแฟนะคะ ส่วนอีกเต็นท์หนึ่งนะคะก็จะมีจับฉลากค่ะ ที่เด็กๆเขากำลังจับฉลากกันอยู่นะคะ และขาดไม่ได้นะคะ เทศกาล Midsommar ก็จะต้องมีเค้กสตรอเบอรี่ค่ะ ซึ่งก็ขายพร้อมกับกาแฟ ห้าสิบ โครนนะคะ เทศกาลนี้นะคะ เพลงฮิตก็เพลง Små Grodorna นะ ก็คือเพลงกบค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ